สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมารีวิวรถ ซูซูกิเซียเครื่อง 1.25 GL ปี 2018 ค่ะ เรามาชมความสวยของน้องกันเลยค่ะ
หน้าของน้องนะคะมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ดวงใสดวงโตแบบนี้เลยค่ะ ลงมาจะเป็นไฟ LED ค่ะ จะมีที่ติดตั้งไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ เวลวับเวลวับเลยค่ะ อันนี้ยังดีอยู่นะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไม่มีรอยแตกหักใดๆเลยค่ะ สภาพล้อนะคะ เป็นล้อกระทะแบบนี้เลยค่ะ ยางยังดียังใหม่เลยนะคะ เป็นยางขอบ 15 ค่ะ เรามาชมด้านหลังรถค่ะ ด้านหลังนะคะ ตกแต่งมาทรงสปอร์ตสวยงามมากเลยค่ะ สัญลักษณ์ ซูซูกิเซียนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ บอกเลยว่าตัวอักษรนะคะ ไม่มีรอยขึ้นสนิมใดๆ โลโก้ตัวเซตนะคะ ไม่ขึ้นสนิมเช่นกัน ยังอยู่ครบเลยค่ะ น้องเฟิร์นขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ ด้านในเป็นยังไงบ้าง ด้านในนั้นนะคะบอกเลยว่ากว้างขวางมากทั้งกว้างทั้งลึก ใส่ของได้จุใจเลยค่ะ เรามาชมสภาพโดยรวมนะคะ ตัวโน้ตใดๆนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะนะคะ สภาพยังไม่เอี่ยม 90% ไปเลยค่ะ ดึงข้างล่างให้ชมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเก็บอะไรต่างๆนะคะ ตัว เครื่องซ่อม ต่างๆ เก็บอะไรต่างๆนะคะ จะอยู่ในโซนนี้นะหมดเลยค่ะ สวยงามเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย สภาพใหม่เอี่ยมค่ะ มาชมภายในรถค่ะ กระจกปรับระบบไฟฟ้าค่ะ ด้านในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมเบาะผ้าสีดำค่ะ สวยงามลวดลายสวยมากนะคะ เป็นแบบสีดำแบบดำเลยอะ สีจริงๆจะเป็นสีดำกว่านี้นะคะ แต่ด้วยกล้องและแสงนะคะ อาจทำให้สีเพี้ยนนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีที่วางของด้วยค่ะ น้องชอบมากเลยค่ะ ตรงนี้ ก็คือว่าไม่ต้องไปแย่งกับข้างหน้าเลยค่ะ สวยงาม สะดวกสบายมากเลยค่ะสำหรับด้านหลังนี้นะคะ เรามาชมฟังก์ชันภายในรถกันค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะยังใช้งานได้ดีนะคะ ไม่มีรอยแตกหักนะคะ ยังสภาพดีอยู่เลยค่ะ ยังสวยเวววับเลยค่ะ พวงมาลัยเป็น3ก้านค่ะ ตกแต่งตัวเซ็ตเป็นโครเมียมนะคะ สวยงามมากค่ะ ตัวไมล์รถนะคะอยู่ที่ 42,080 กิโลเองค่ะ หน้าปัดของแท้นะคะ รับประกันเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็น ตัวหน้าปัดตรงนี้ค่ะเป็นจอนะคะ สามารถ ฟังก์ชันครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเสียบสาย USB เชื่อมต่อบลูทูธกดรับสายวางสายนะคะ หน้าปัดนะคะไม่มีรอยแตะใดๆยังสวยงามอยู่เลยค่ะ ระบบแอร์นะคะยังปรับได้ปกติเลยค่ะ ไม่ว่าจะให้เย็นหรือเย็นน้อยแค่ไหนนะคะ ปรับได้หมดเลยค่ะ หัวเกียร์ค่ะ ยังสภาพดีอยู่นะคะ สภาพ 90% เลยค่ะสำหรับหัวเกียร์ แบบออโต้นะคะ เรามาดูตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้นะคะ น้องเฟิร์นให้ดูเม็ดอาร์ตนะคะ ยังสวยงามเลยนะคะ ไม่มีรอยชนไม่มีรอยบุบเลยนะคะ รับประกันว่าไม่เคยชนหนักนะคะสำหรับคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมค่ะ สวยงามมากค่ะตัวเม็ดน้องเฟิร์นมาเปิดตัวเครื่องให้ฟังกันเลยนะคะ แบบ real time กันเลยค่ะ ระบบเครื่องนะคะ ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ มายังเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะคะ ยังมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ตัวน็อตนะคะ ยังดีไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะใดๆเลยค่ะ สวยงามนะคะ สภาพนางฟ้ามากค่ะ น้องเฟิร์นมาย้ำสเปคของน้องไว้ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้ ซูซูกิ เซียนะคะ ปี 2018 เครื่อง 1.25 GL นะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจรีบโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ รีบจองกันเลยนะคะ 093-392-4427 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ